บรูโน่ แฟร์นานเดส กองกลางกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชื่อมั่นราสมุส ฮอยลุนด์กองหน้าดาวรุ่งชาวเดนมาร์กเต็มไปด้วยพรสวรรค์ และสามารถช่วยทัพปีศาจแดงให้ประสบความสำเร็จได้ แมนยูไนเต็ดตัดสินใจทุ่มเงินสูงถึง เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กมาจากอตาลันตาช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ช่วงต้นซีซั่นยังไม่ได้ลงสนามเนื่องจากต้องพักฟื้นร่างกายจากอาการบาดเจ็บหลัง อย่างไรก็ตาม ฮอยลุนสามารถลงเล่นเปิดตัวกับเรดเดวิลแล้วในฐานะตัวสำรอง ช่วง ยี่สิบห้า นาทีสุดท้ายเกมแพ้ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล หนึ่งต่อสาม เมื่อสุดสัปดาห์ก่อน โดยฟอร์มของนักเตะถือว่าน่าประทับใจสำหรับเอริกเทนฮักเป็นอย่างมาก ก่อนหน้านี้ คริสเตียนมูรูผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาสโมสรฮอสโฮมอุเซอร์อิตราสคลอปทีมสมัครเล่นในแดนโคนม ซึ่งฮอยลุนเคยมาฝึกปรือฝีเท้าจนกระทั่งอายุ สิบสอง ปี ยอมรับว่าแปลกใจที่นักเตะรายนี้ได้ย้ายไปอยู่กับทีมใหญ่ ทั้งๆที่มีพรสวรรค์น้อยกว่าพี่น้องสองคนของเขาด้วยซ้ำ สำหรับเรื่องนี้ แฟร์นานเดสมองต่างมุม โดยเขามั่นใจว่าหัวหอกวัย ยี่สิบ ปีจะไปได้สวยกับแมนยูไนเต็ดอย่างแน่นอน เขาเป็นคนที่พยายามพูดคุยกับทุกๆคนตลอด เขายังเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ผมเห็นจนกระทั่งตอนนี้ แน่นอนว่าเขาต้องทำงานหนัก เพราะเขาอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทีม เขาต้องเรียกความฟิตให้ได้เร็วที่สุด ผมคิดว่าเขาจะนำพลังและความแข็งแกร่งมาสู่ทีม รวมทั้งหวังว่าเขาจะยิงประตูได้เยอะๆ ผมอยากประสานงานร่วมกันกับเขาและประสานงานร่วมกับผู้เล่นริมเส้น และกองหน้าคนอื่นๆ เพราะผมพูดมาตลอดว่าผมอยู่ที่นี่และทุกๆคนที่อยู่เบื้องหลังที่นี่ก็ทำเพื่อสโมสรแห่งนี้ เราอยากให้พวกเขามีความสุขที่สุด แล้วรู้สึกว่าบอลจะมาถึงพวกเขา และทำให้พวกเขามีโอกาส แน่นอนว่ามันเกี่ยวกับการที่พวกเขาจะได้ทำประตู และนั่นเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการ สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสร่ายยาว แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ